เลขานุการคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเลยนะครับ ขอ รายงาน สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะฮะประจำวันที่ 12 มีนาคม 2563 นะฮะ สถานการณ์ในระดับประเทศนั้นมีผู้ป่วยรายใหม่นะฮะ 11 รายนะครับ รวมเป็นผู้ป่วยสะสมในระดับประเทศ 70 ราย ในจังหวัดเลยเองก็ยืนยันนะครับว่ายังไม่มีผู้ป่วย ด้วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ยรายใหม่นะครับ ก็คือเราไม่มีผู้ป่วย นะฮะ วันนี้เรามีผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์ ในการเฝ้าระวังนะฮะหรือว่าสงสัยว่าจะป่วยด้วยโรคนี้ 1 ราย ซึ่งตอนท้ายจะมีรายละเอียดจากท่านผู้อำนวยการ โรงพยาบาลเลยนะครับ วันนี้มีผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดเลยเพิ่มมากขึ้นนะฮะ มีเพิ่ม 49 ราย รวมมีสะสมทั้งหมด 96 รายนะครับ ทั้งหมดเราติดตามนะครับจนครบ 14 วันนะครับ มีผู้ที่ได้รับการติดตามจนครบ 14 วันแล้วประมาณ 25 รายนะครับ ก็ขอเรียนว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ย ในอนาคตจะมี จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องชาวจังหวัดเลยว่าหนึ่งเราช่วยกันดูแล เพราะถือว่าเขาเป็น บุคลากรเป็นบุคคลของจังหวัดเลย เป็นพี่น้องเป็นญาติเรา เมื่อเข้ามาในพื้นที่แล้วเขาก็ต้องได้รับการดูแลจากพวกเรา เพื่อหนึ่งก็คือเขาก็ถ้าเจ็บป่วยก็จะได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ถ้า เขาป่วยจริงๆนะฮะโอกาสที่เขาจะแพร่เชื้อสู่คนในครอบครัวก็จะน้อยลง นะครับ ในช่วงนี้ผมขออนุญาตให้ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล เลยนะฮะคุณหมอชุมนุมวิทยานันท์ได้ให้รายละเอียดรายที่ เราพบล่าสุดที่อยู่ในข่ายที่อาจจะ ป่วยด้วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครับ
ครับขอบคุณมากครับ เรียน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับผมนายแพทย์ชุมนุมวิทยานันท์ครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลย วันนี้โรงพยาบาล มีพี่น้อง ที่มาเข้าข่าย ที่จะต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมอยู่1รายนะครับเป็นผู้ป่วยชายอายุ 23 ปี ไปทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่น 3 ปีนะครับแล้วก็เพิ่งเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยวันที่ 3 มีนาคมนะ เริ่มมีอาการป่วยวันที่ 10 มีนาคม 2563 นะครับแล้วก็มารักษาที่โรงพยาบาลเลย ด้วยอาการไข้ไอ ระคายคอมีน้ำมูกนะครับขณะนี้ได้พักรักษาตัวอยู่ที่ห้องแยกโรคโรงพยาบาลเลยนะครับแล้วก็มีการเก็บตัวอย่าง เพื่อจะไปตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับเดี๋ยวถ้าได้ผลอย่างไรแล้วจะนำเรียนกับท่านพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอเรียนอีกครั้งนะครับ โควิด -19 หรือโควิด -19 เนี่ยป้องกันได้นะครับ แล้วก็เราช่วยกันนะครับ ต่อสู้ด้วยอะไรครับ ต่อสู้ด้วยเราสร้างรั้วที่เข้มแข็งของจังหวัดเลยนะครับ ก็คือเราสอดส่องดูว่ามีญาติเรามีเพื่อนเราไหมที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ หรือสัมผัสกับผู้ป่วยที่ ได้รับการยืนยันว่าป่วยด้วยโรคนี้นะครับ ก็ให้รีบแจ้งนะครับ แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านบุคลากรสาธารณสุขทุกระดับนะครับ เราก็จะมีข้อมูลในการติดตามนะครับ และเราก็ไม่ตีตราคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานถูกกฎหมายหรือว่าแรงงานนอกกฎหมายนะครับ เราสู้ด้วยข้อเท็จจริงที่เรากล้าเปิดเผยข้อมูล เราสู้ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนของจังหวัดเลย ก็จะทำให้จังหวัดเลยนั้นเป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัย และก็ไม่มีการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019